แอดมองว่าเมนเนี้ยตลกก็คืออย่างแรกก็คือที่บอกว่าย้อนนะคะ ที่บอกว่าลุงพีอยู่มาตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่ แสดงว่าคุณไม่เข้าใจอำนาจหน้าที่แล้วก็การทำงาน ข้อแรกคือลุงพีเขาอยู่ในสมัยลุงตู่ก็จริง แต่ไม่ได้อยู่ในส่วนของกระทรวงพลังงาน นะคะ ในส่วนที่ลุงพีอยู่กับลุงตู่ก็ทำเรื่องของโฮเฟลทำเรื่องของ โปรเจกต์ที่ทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์อ่ะคุณลองไปดูเนาะข้อมูลคุณไม่อัปเดตเลย คุณไม่ทราบอะไรเลย ที่คุณพูดแล้วคุณตั้งคำถามอ่ะเนาะ อย่างที่สองก็คือณตอนนี้ถามว่าเรื่องร่างกฎหมายคุณก็ยิ่งไม่ทราบใหญ่เลย <laughs> เขาเสร็จกันไปตั้งชาติหนึ่งละร่างกฎหมาย ตอนนี้กฎหมายทุกฉบับนะคะ 4-5 ฉบับที่ลุงพีได้เขียนไว้ก็ อยู่ในสภาเนาะอยู่ใน process ของสภาไปละ อันนี้ก็ต้องลองไปตามดูเพราะว่าแอดมีความรู้เรื่องของรัฐศาสตร์น้อยมาก แต่ว่า แอดอยากพูดในฐานะที่แอดเป็นชาวบ้านไงที่รู้เรื่องอย่างชาวบ้านรู้เรื่องเนี่ย ไม่ต้องนักวิชาการเยอะ ค่ะ แค่คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ มันก็โอเคละ แล้วก็ นอกจากกฎหมายที่กำลังอยู่ใน process ของสภา ก็เสี่ยงว่า ปี 69 ก็จะมีเรื่องของโซลาร์เซลล์ที่เราสามารถที่จะติดตั้งได้อย่างแบบ ได้อย่างง่ายดายนะคะ เหมือนแบบเดินไปซื้อที่ร้านแล้วก็ จะติดตั้งก็แค่แจ้งให้ทราบแค่นั้นเอง ก็ให้วิศวกรเซ็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็มันก็จะมี เรื่องของเงินทุนที่ทางกระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุดแล้วก็กระทรวงการคลังอะเนาะที่ ประสานงานกันนะคะแล้วก็ทำให้แบบ เขาเรียกอะไรมีเงินทุนใช่ไหมคะมีเงินทุนให้กู้ระยะยาวสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย ก็สรุปว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยคือได้ติดครบวงจรเนาะได้อย่างง่ายง่ายได้ส่วนกฎหมายฉบับอื่นๆก็รอดูค่ะเรื่องของกฎหมายน้ำมันก๊าซต่างๆนะคะที่ท่านได้ทำมา ส่วนไอ้ข้อสงสัยอะไรจิปาถะนอกเหนือจากนั้นแอดไม่ตอบอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสงสัยส่วนตัวที่ความมุ่งมั่นตั้งใจหรือว่าการทำงานมันเกิดขึ้นอยู่ละ เวลาเราจะทำงานหรือเราจะทำอะไรสักอย่างมันอันนี้มันจะได้เหรออันนั้นมันจะรอดเหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคิดแบบนั้นนะคะอย่าทำเนาะถ้าทำคือเวเดียวเลยคุณพุ่งไปเลย จบแล้วคุณจะมองเห็นเองอะว่าเส้นทางมันเป็นยังไงมันไปทางไหน แอดเป็นคนแบบนี้ค่ะแอดน่าจะเหมือนลุงพีแหละถ้าได้ตั้งใจทำอะไรแล้วก็คือไปเวเดียว แอดไม่ค่อยมีเรื่องของความสงสัยหรือใดๆอ่ะแค่บอกว่าข้างหน้าถ้ามันมีอุปสรรคหรือว่าถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเราแค่แบบเราจะแก้ไขหน้างานยังไงแค่นั้นเองแล้วเราก็ไปต่อนะนี่เป็นหลักการง่ายๆเลยของการทำงานแต่ทำยากนะถ้าคุณไม่เคยทำ แล้วก็เอาแต่ตั้งคำถาม